เอาบี
อุ้ย
โอ้โห
พี่ชนดูนี่ดิ
โอ้โอ้โอ้
นี่ไง
professional มากอะ
You can do it however you want, but the clients pay extra if you do it just right. Sounds good? Man, this should be a wholesome.
ทำด้านในสุดละ
กูยืดอกรับแหละไม่เจ็บ ไม่ปวด ไม่คันอ้าวมันระเบิดได้ด้วยเหรอปอ
ได้
กูเดินสันไม่เจ็บไม่ปวดไม่คันนี่เยอะ
คนเราในร่างกายจะมีโครโมโซม X กับโครโมโซม Y ใช่ไหมคำถามก็คือในตัวมึงมีโครโมโซมกี่ตัว
21.
กูว่าแล้วทำไมน้องกูออกมาเป็นอย่างนี้ มันเป็นนี่เอง
21
คนเราโครโมโซมมันมี2ตัวเว้ย ผู้ชายจะมี XX กับผู้หญิงจะมี XY ไอ้ยี่นี่มี21ตัว
เฮ้ยเฮ้ยแท็กซี่มา
What the fuck
กูแม่งขี่ร้ายจริงป่ะพี่
บางครั้งนะเรื่องอารมณ์ สัตว์เสียงโทรศัพท์
ใครพาเล่นอะไรก็เล่นเล่นแม่งหมดอะ
คนเจ็บหมดสิ
โอ้ยเฮียกูยอมตายดีกว่า
เฮ้ยนี่เดี๋ยวนี่เฮียอะไรเนี่ย ตอนนี้เหมือนเล่น FiveM อะ
นี่โตโยต้องตาสีนี้กูจำมาอุ้ยใครต่อยกันวะ
เสียงต่อยเสียงต่อย
เอ้าเฮ้ย
โอ้
ไอ้ล้นไอ้ล้นไอ้ล้น
ก็ตันเลย
เอ้าเออมันเอาแล้วเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอ
เอาเลย
เอาเลยเหรอ
สุดหล่อสุดหล่อ
สู้กูได้ปะล่ะ
สุดหล่อต่อยตึง
มึงสู้ได้ปะล่ะสู้กูได้ปะสู้กูได้ไหมกูได้ปะล่ะสู้กูได้สู้ไหมเอาอีกปะล่ะเอาสักกี่ตั้งไอ้เหี้ย
ตำนานธีร์หมัดR ไอ้สัตว์
เขากลับมาแล้ว
ถามกูนี่เฮียประสบการณ์นั่ง dev อยู่ประมาณ3 เดือนอะสรุปเซิร์ฟไม่ได้เปิด
ไม่ได้ dev เซิร์ฟนะหมายถึงหน้ามันอะ dev ไอ้เหี้ยนั่ง dev กูต้องมาหาดอยรถสักคันหนึ่งก่อนถ้ากูไม่มีรถกูก็ทำอะไรไม่ได้จะเอาอะไรไปสู้เขาเฮ้ยขึ้นไม่ได้แม่งล็อกไอ้เหี้ย
แม่งล็อก
กระบอกสกอม
เฮ้ยโอ้โหเหี้ยนี่แม่งก็ล็อกที่ออโต้จิน
เอา
ไปละ
เอ้า
ไปละไอ้เหี้ยมันทำโมเดลมาไม่เสถียรน่ะกูดู
ใช่ใช่ไหม
frame rate ตกไอ้เหี้ย
ใช่ frame rate ตกด้วยหนึ่งทรัพยากรเยอะแล้วก็
ไม่คนอยู่เยอะเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยอย่าละไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหัวเราะในชุดนอนเลย
ฮัลโหลครับพี่
ขอขับด้วยป่ะพี่
ไปนะขับไปนะ
ไอ้เหี้ยโดนเอฟ
ครับดิครับดิ
เอาเลยเรื่องเขาวะ
ช่างพ่อช่างแม่ไอ้เหี้ยผมกำลังเข้ามาใหม่อยากรู้ว่าต้องเริ่มต้นยังไงดีอะ
นายเลิกโรงเรียนยังไง
ยัง
ต้องไปเลิกโรงเรียนก่อนครับ
เริ่มตรงไหนครับ
มันตรงกาลาดปะตรงที่
กาลาด
โอเคครับโอเค
แล้วพี่กูขับมาทำเหี้ยอะไรตรงนี้เนี่ย แหกคุก
เอานม เห็นไหมเนี่ย
ฮัลโหลครับพี่
ครับผม เดี๋ยวพี่ไปเลิกโรงเรียนก่อนนะได้ยินได้ยินพี่ไปเลิกโรงเรียนก่อนนะไปละนมบาย
ไอเด็กเหี้ยนี่แม่งพี่ฮาร์ดได้ยินป่ะเราขับรถเราไปเลย
อ๋อกูเมื่อกี้กูเปิดไมค์แคบมันเลยไม่ได้ยิน
อ๋อต้องยืนแบบดูดปากกันเลยใช่ไหมถึงจะได้ยิน
วงนี่ไงนี่ไงวงเล็ก
ลองดูดิ ลองดูบนหัว NPC
อย่าออโต้วาจิน
ใช่ปะ
อ๋อนี่ไงส่งโรงเรียนจัดไปจัดไป
พี่นี่ไปโดนอะไรมาวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่ไปโดนอะไรมาวะเนี่ยเหี้ย
เฮ้ย เอ้ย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 อย่าเอฟรถเลยเอ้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 ย
ออโต้วาจินไปแล้ว
เอาระวังมาไหน
กูอยู่บูย
เฮ้ยทำไมเราก็โดนเอฟแล้วเว้ยเหมือนออโต้วาจินกันเมื่อกี้แต่ออโต้วาจิน
ชุดสถาบันว่ะ
กูดิช่างกลนี่กูพอมาเอาตะไบไปงัดหน้าอะไรสัส
เอา
แค่นั้นแหละควาย
เอาแม่งด่ากันข้างหน้าเลยว่ะเฮ้ย
เอาไปก่อน
ที่นี่แม่งน่ากลัวว่ะพี่
ไอ้เชี่ยนั่นเมื่อกี้ที่มึงขโมยรถกูเมื่อวานไอ้สัตว์เมื่อกี้นะมึงจริงขโมยออโต้วาจินกูนะกูจำเลือดที่หน้ามึงได้กูจำเลือดที่หน้ามึงได้
สายไฟไปค้าสนับมือมันยังไงอะต่อยติดไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าน่าจะใช้กลไกเดียวกับ Dying Light อะกูว่า
น่าจะแบบเอ็กซีชาร์จได้อย่างเงี้ยมีสายไฟอะไรเงี้ย
จริงจริงจริงเอ็กซี่ช็อตไม่ตีกันว่ะเชี่ยมาเอาวันนี้แล้วนะ
เอาดิร่วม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 ดิ
ปืนปืนปืน
ร่วมดิร่วมดิ
เชี่ยเชี่ยเออ
ร่วมดิเอาดิ
เอากูช่วยกูช่วยกูช่วย กูช่วย
หนีเอาหนีหนี
เอาหนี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 เอาเอา
เอาชูนิ้วใส่ด้วย
ไอ้เหี้ยมีบีบแต่ไปด้วยไอ้เหี้ย
ไปเลยสดคนเดียวเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรู้เว้ยน้ำมันเยอะเอ้ยเอ้ยเหี้ยเรื่องการตีพี่น้องกูไม่ยอมว่ะเหี้ยนี่เลือดเปรี้ยวนักมึงสัทธาโลออนบ้างนะไม่
วิ่งไปซัดกับแม่งเลยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
อีโวสีชมพู
ไปดิเอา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 
เหี้ยเหี้ยแม่งเลือดช่างในตัวกูมันร้อนเลยว่ะ
ไปขึ้นมาไปขึ้นมา
ไป
ไปไป
ไปขึ้นมา
ใส่ช็อปด้วย
เรียบร้อยแล้ว ตีน้องกูไอ้สัตว์
ไม่เคยเห็นเลยโอ้โห
ไปพี่โจนเอาดิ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 
เอาพี่โจนพี่โจนพี่โจน
เข็มขัดเข็มขัดเข็มขัด
กูถอดเข็มขัดไม่ได้
พี่โจนเปิดแชทอยู่พี่โจนอ่ะ
อ๋อ
เขาตีกันจะตายแล้วเยี่ยพี่กู
กดบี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 
คน
ลง
ใส่ชุดด้วยใส่ชุดด้วย มือใหม่ทันที เอาแล้วเอาแล้วไอ้สัตว์
ตัวอยู่แต่งตัวอยู่แต่งตัวอยู่ทานฟอร์มไอ้ดิไอ้ดิไอ้ดิเล่นแม่ง
เพื่อนมึงโดนเอ้ยเล่นแม่งเลย
ถูกแล้วถูกแล้ว ถูกแล้วถูกแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เปิดไฟฟ้ามันดิ
อุ้ยเรียบร้อยสดเองเรียบร้อยเรียบร้อยชิวชิว
กูอยากว่ะ
กรรมตามสนองอะมึงอะ
แย่
ตามสนองของมึงอะ
ไอ้นี่มันติดฮาไอ้นี่มันติดฮาเนี่ยไอ้เนี่ยมันติดฮาเนี่ย
กระทืบกระทืบซ้ำด้วยกระทืบแล้วคุยซ้ำด้วยเฮียแล้วดูมันถ่ายรูปกันดิ
มันบัฟฮาดีอะครับผมชอบมัน
บัฟฮา
ผมชอบมันว่ะ
มึงมาเยอะกูว่า
เฮ้ยมึงไม่อยู่กูเปล่าเหี้ยอินไว้ป่ะ กูอยากตีไก่
กูชอบอ่ะเฮีย
มันชนกันเลยเอาเด็เอาเด็เอาเด็
มา
เหี้ยเหี้ยมากันเต็มเลย
มาเอาคืน
แม่งมาเยอะด้วย
เด็ด
มาเยอะด้วย
เยอะด้วย
ถอยมาเล่นในโรงเรียนถอยมาเล่นในโรงเรียน
เฮ้ยเฮ้ยกูหาจังหวะกัน
นาทีชี้
เฮ้ยวายโดนกันเลย
หัวเพื่อนไอ้เหี้ย
ไอ้
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์
จะตายเนี่ยทีมโรงเรียนกูแพ้แล้วเนี่ย
เขาไปคิดเมตา
แพ้ดิเหี้ยทีมไฟไม่เป็นอ่ะแม่ง reset กันอ่ะเต็มเลยนะ
โอ้ยเหี้ยทีมกูแพ้
เอฟเฟกต์ฟ้าผ่าคืออะไร
ชื่อ MG กูอยากขึ้น MG
เฮ้ยระวังเสียกลางทางนะมึง MG เปิดบทเพิ่มความร้อนโดยใช้ลำโพงไอ้ยังเหรอ MG เพิ่มความร้อนในห้องผู้โดยสารโดยใช้ลำโพงแล้วลำโพงก็ไฟไหม้
โรงเรียน
ตีกันในโรงเรียน
วันนี้นี่เรามาตีมันถึงนี่เรามาตีมันคาโรงเรียนเลยเหรอ
เออไอ้เหี้ยคาบ้านไอ้สัส
อุ้ย
เรียบร้อยตายเลยนอนเลย
โอ้โอ้โอ้เมื่อกี้ไอ้เหยินโจ๊กเกอร์นี่มันตีกูเมื่อกี้
เหยินโจ๊กเกอร์ไอ้สัสพี่ตะ
ไอ้เหยินโจ๊กเกอร์ ไอ้เหยินโจ๊กเกอร์
เปิด
ไอ้ตีกู
เอา
ตีกูได้สัตว์
ไอ้สัตว์
ตีกูนะ ตี
จะตีดิเฮ้ยไปไกล
ตีกูนะสัตว์
ไปไกลไปไกลมันบอกไปไกลๆอ่ะ
กำไปกลับไปแล้วนี่
โดนเลยอุ้ยโดนเลยเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยแก๊งมอไซค์
แก๊งมอไซค์
เจนักปาด
ไอ้นักปาดนักปาด
นักปราด
นักปาด
เฮ้ยเอาล้มเรียบร้อยมึงล้มใช่ไหมล้มใช่ไหมล้มใช่ไหม ล้มใช่ไหม หิวเหี้ยอะไร มึงหิวทำไม
คูณแล้วคูณ
ฝ่า
หิวทำไมมึงหิวทำไมช้าช้าช้าไป ช้าไปไม่รู้จักจังหวะนะไงช้าไป ช้าไปมึงอะช้า อุ้ย
ก่อนจะหมดนะ
ไล่สกอต
ช้า ช้า ช้าไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อย่า
เฮ้ย
ไป
จุกเกอร์
ลุมลุมลุม
อย่าจุก
เหลือมึงคนเดียว
เหี้ยเพื่อนกลับหมดแล้ว
Headshot headshot อะ
เหี้ยเพื่อนกลับหมดแล้ว
โดนเพื่อนทิ้ง
เออไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้วอับอายขายขี้หน้าจะสู้เขาไม่ได้เปลี่ยนเป็นเซิร์ฟเดียวเปลี่ยนเซิร์ฟเดียว
ก็หลังยกพวกไปตีเขายังแพ้เลยคาบ้านเลยน่ะตอนแรกยกไปเยอะกว่าด้วยไอ้สัตว์พี่ถันกลับมาทำไมเหลือกูคนเดียว
อุ้ยปวดเรียบร้อยว่ะ กระโดดลงไปอย่างนี้เลยนะ
จ่วย
เฮ้ยไม่แฟนซีดีว่ะของไอ้เหี้ยแม่ง
ไอ้ หยุดเคสวยว่ะ
ตื้อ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 
แต่ตอนเนี้ย Discord มันภาพแตกมาก ยัดเค
อะไร
วะน่ะยัดเค Apex Legends
กูเหมือนไอรอนแมนตอนนี้กูไปลงตรงไหนไปตรงนู้น
เราไม่ยิงลงไปแล้ว backpack มันหมดแล้วมึงตกลงมาตายเลยนั่นน่ะ เฮ้ยแล้วนี่เหี้ยอะไรอ่ะ
ชิบหายละ
อาชีพหายละ
ยัดเค
7K
แต่กูไม่ฟาร์มนะ
วัวพี่โจแม่งได้ล้นเหลืองแน่ๆเลยกูว่านะ กูบอกแล้วพี่โจได้ล้นเหลือง
ปากเสียชิบหาย